ครับสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับวันนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์นะครับ เพ โอ เค นะครับนี่นะครับมาซ้อมแต้มซ้อมมือครับกับอาจารย์สมนะครับ มือดีของเรานะครับแห่งเมืองชลบุรีนะครับ มาไปครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ม้าซ้ายไปครับ ยังไม่เคยเล่นนะครับม้าซ้ายกับอาจารย์สมสักทีนะครับ วันนี้ลองเล่นม้าซ้ายดูนะครับ อาจารย์สมเปิดเบี้ยตำแหน่งนี้จะขึ้นม้าขวาแล้วครับนะครับ ไปครับ เอาม้ากินขึ้นมานะครับ ม้ากินขึ้นมาตำแหน่งนี้ก็ คงต้องเอาไว้ไม่ได้นะครับ ไล่ขึ้นไปครับ เอาม้ามาต่อม้าเรานะครับ โดนกินซะอีกนะครับ ไปครับ ยันเบี้ยตำแหน่งนี้นะครับก็ เปิดเบี้ยขึ้นไปนะครับเบี้ยตำแหน่งชอช้างนะครับ ดูแล้วน่าจะเก็บขุนนะครับเก็บขุนไว้ที่ฝั่งไหนดีนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ เปิดขึ้นไปสู้เลยนะครับ ไปครับ เบี้ยริมค้ำไว้ก่อนครับ เอ่อเปิดเบี้ยคู่ขึ้นไปครับ ตำแหน่งนี้ก็ขึ้นโคนครับ นั่นที่ไปไหน ม้าสีขาวมาแล้วนะครับ ม้าสีขาวมาแล้วก็ เปิดเบี้ยคู่ริมไปครับ
ไม่ของวางเป็นเมื่อกี้ไปเลย
ก็เป็นเกมสามสิบนาทีนะครับ หลบเรือนะครับ โดนกินตัดขึ้นมานะครับก็เอาเม็ดกินขึ้นไปครับ โดนกดแล้วนะครับตำแหน่งนี้นะครับก็ ระเบิดเบี้ยขึ้นไปเลยดีไหมครับนะครับ เบิดเบี้ยขึ้นไปครับ เล่นตากดเนี่ยครับ เล่นแบบเสี่ยงๆดีนะครับ โดนทิ่มไล่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ตำแหน่งต่อไปก็คงถอยนะครับ โดนกินเข้ามาแล้วนะครับก็ ตำแหน่งนี้เอาอะไรกินดีครับ เอาม้ากินดีไหมครับ เอาม้ากินจับคนเขาเอาเรือมาปลูกสองตัวเลยนะครับก็ ตำแหน่งนี้ เสริมขึ้นไปนะครับ ไปกินกันไปครับ เม็ดมาแล้วครับเม็ดมาแล้วก็ เสริมนะครับเสริมโคนขึ้นไปอีกครับ ยังไม่หลบตากดนะครับ อาจารย์สมก็อยู่ในกลุ่มแปดเทพนะครับฝีมือดีครับท่านนี้นะครับ จังหวะต่อไปนะครับ เปิดมาตำแหน่งนี้จะทำอะไรเอ่ยนะครับ หลบตากดนะครับสักหนึ่งตานะครับผมว่าน่าจะดีแล้ว ครับ โคนเรายังขาดอยู่นะครับม้ามาแล้วครับครับม้ามาในตำแหน่งนี้ก็ จะมาจับโคนเรานะครับ เสริมโคนขึ้นไปเลยได้ไหมครับเนี่ย เสริมโคนขึ้นไปนะครับ ไปครับ ตาต่อไปก็เป็นตาของสีขาวเดินครับอาจารย์สมครับ จะให้มีเสียงเพลงเข้ามาแทรกนิด ตาต่อไปครับตาอาจารย์สมนะครับ อาจารย์สมจะทำเยี่ยงไรนะครับเอาเรือมาผูกไว้ก่อนนะครับผูกไว้ก่อนตำแหน่งนี้ก็ ขึ้นขุนครับ จะได้เอาเรืออีกลำนึงครับออกมาใช้งานนะครับ เอาม้ามาก่อกวนแล้วนะครับก็ตำแหน่งนี้ก็คงต้อง ครับขยับเรือมาหนึ่งตานะครับ ขยับเรือมาให้ลูกค้านะครับ อาจารย์สมเล็งนะครับเล็งตาลูกค้านะครับ จะเอาโคนมาให้กินฟรีแล้วครับ ปักโคนขึ้นมาแลกโคนเบี้ยเรากินนะครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งลูกค้าครับ ไม่เอานะครับก็ เอาเรือนะครับมากันไว้อีกตัวนึงครับ ตาต่อไปคงต้องขยับขุนนะครับ ระเบิดขึ้นมานะครับระเบิดตำแหน่งนี้ครับก็ อาจารย์สมมีตำแหน่งที่จะรุกครับรุกกินเรือนะครับ นะครับ กินไปก่อนนะครับ โดนกินตำแหน่งนี้นะครับ โดนกินตำแหน่งนี้เอาม้ากินได้ไหมครับ ม้ากินครับ กินไปครับ อาจารย์สมหาวิธีรุกฆาตนะครับ เหมือนจะเสียเบี้ยฟรีไปแล้วหนึ่งตัวนะครับสีขาวนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับสีดำนะครับก็มีตำแหน่งรุกฆาตอยู่นะครับ สีม้าสีขาวก็รอจังหวะนะครับที่จะทำการรุกนะครับ เดินโคนมาต่อโคนหรือเปล่านะครับ เดินโคนมาต่อโคนเราจะเอาม้าไปรุกนะครับ เอาม้าไปรุก หรือไม่ก็กินโคนครับอ่าตำแหน่งนี้ก็ น่าจะต้องขยับนะครับ ขยับขุนมาก่อนหนึ่งตานะครับ ป้องกันตาลูกค้านะครับ เอาโคนมาจับเบี้ยแล้วนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ลุกไปหนึ่งทีได้ไหมครับ ลุกไปหนึ่งทีก็ต้องเอาม้ากินนะครับกิน ไม่ดีนะครับก็ คุณโทรเหรอ คุณไปกดโดนโทรศัพท์เนี่ยโทรเนี่ย มือเธอเนี่ย จังหวะนี้เอาโคนกลับมาไล่ม้าได้ไหมนะครับ กลับมาไล่ม้านะครับม้าตัวนี้ยืนสวยเกินไปนะครับ นะครับ กลับมาไล่ครับ น่าจะเป็นแต้มที่ดีที่สุดนะครับในในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ดูแล้วยังม้าตัวนี้รอจังหวะมากนะครับ รีบถอยโคนมาไล่ม้าก่อนนะครับก่อนที่เขาจะดันเบี้ยขึ้นไปหงายนะครับ เลือกที่จะดันโคนขึ้นมานะครับ ดันโคนขึ้นมาตำแหน่งนี้นะครับเอาเอาม้ารุกได้ไหมครับ แล้วกินม้าเข้าไปก่อนครับ กินม้าเข้าไปก่อนนะครับ โคนกินม้านะครับ โคนกินม้าครับ ครับม้าตัวใหญ่ๆนะครับ ถ้ามีตำแหน่งม้าไปรุกรุกรุกกินเรือได้ครับที่ตำแหน่งชอชิงนะครับชอชิงหกนะครับ เป็นเกมสามสิบนาทีนะครับตอนนี้ก็ใช้ไปคนละเก้านาทีนะครับ อาจารย์สมใช้ไปแปดนาทีนะครับ มี ผู้ชมเข้ามานะครับหนึ่งท่านนะครับไก่เก้าฟ้านะครับซ้อมกันนะครับจะเป็นซ้อมกันในกลุ่มนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองบวกบวกบวกนะครับประมาณนี้นะครับหนึ่งพันสองเป็นต้นไปนะครับ มาซ้อมกันในกลุ่มแปดเทพนะครับท่านใดว่างนะครับก็เข้ามาชมได้นะครับ ไม่ห้ามนะครับไม่ห่วงนะครับโดนกินตั้งตำแหน่งนี้นะครับก็ โคนคู่นะครับกินขึ้นมานะครับ เรากินเรือก่อนได้ไหมนะครับ กินเรือก่อนเขาจะเอาโคนกินโคนนะครับกินโคนเราขุนกินขึ้นไปครับก็ต้องกินเรือหนึ่งลำนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ เรากินเรือหนึ่งลำเราก็จะเหลือเรือหนึ่งลำนะครับ ลองดูนะครับ กินเรือไปก่อนครับ พอเราได้เรือมาแล้วครับหนึ่งลำนะครับถ้าคนกินโคนนี่เขาจะเสียเรือฟรีๆไปแล้วนะครับหนึ่งลำนะครับ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับ ก็มาดูกันนะครับ อ่ะตำแหน่งนี้ครับไปครับ เห็นไหมครับว่ามีเรือเนี่ยต้องเลือกกินเรือหนึ่งลำนะครับ จะกินลำไหนครับ นะครับ เลือกกินลำนู้นนะครับ กินลำนี้กินลำล่างนะครับกินลำล่างเราก็น่าจะกินเบี้ยหนึ่งตัวนะครับ กินเบี้ยก่อนนะครับ ขอไปต่อนะครับเบี้ยหนึ่งตัวนะครับอ่าสองตัวครับ เจ้าโคนไหลขึ้นมาแล้วนะครับต่อเบี้ยตำแหน่งนี้นะครับ รุกไปก่อนหนึ่งทีได้ไหมนะครับ รุกไปก่อนนะครับ คุณจิตขึ้นมานะครับลุกอีกหนึ่งทีนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ แทงเบี้ยขึ้นไปนะครับ โคนสีขาวน่าจะไหลมานะครับ จับกินเบี้ยนะครับจับกินเบี้ยตำแหน่งนี้นะครับก็ลุกไปก่อนหนึ่งทีนะครับ นะครับตำแหน่งนี้ก็หงายนะครับ โดนลุกนะครับ ก็คงต้องหลบนะครับ หลบครับ ต้องเป็นนาคมุดบาดาลนะครับไปอยู่ข้างเบี้ยนะครับ จะจนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เป็นต่อเบี้ยตัวเดียวนะครับก็เสียวได้นะครับก็โดนลุกหนึ่งทีนะครับขึ้นครับ ก็ขึ้นไปเลยครับ งั้นก็จะโดนลุกล้ออยู่ไม่จบไม่สิ้นนะครับทีนี้สีขาวก็ต้องหาวิธีนะครับมุดนะครับ มุดโคนมาให้ได้นะครับมาอยู่ตำแหน่ง ขอไข่นะครับ หน้าเบี้ยดำนะขอไข่ขอไข่ ขอไข่ห้านะครับ กดนะครับกดก็ คงต้องเอาเบี้ยหงายกลับมานะครับ เบี้ยหงายกลับมาครับ ผมต้องเอาโคนเอาเบี้ยอะไรกลับมาเซตทรงก่อนนะครับ จะกินสองแล้วนะครับกินสองตำแหน่งนี้ก็ให้กินนะครับ ถอยเบี้ยกลับมาครับ เราน่าจะปล่อยนะครับน่าจะดึงยืดเรือไปก่อนหนึ่งตานะครับเพื่อให้เขากินอ่าตำแหน่งนี้ครับก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับก็เดินโคนครับ เดินโคนครับ ขึ้นไปประจำตำแหน่งรบนะครับ ถอยกลับมาปลูกนะครับ สีขาวพยายามดิ้นนะครับเพื่อจะหมุนโคนมาให้ได้นะครับ ถอยโคนกลับมาแล้วนะครับ กลับมาตำแหน่งนี้ก็ ให้กินไปเลยไหมครับ กินเบี้ยคนละตัวนะครับ กินเบี้ยคนละตัวครับไปครับ นะครับ ก็ถอยโคนกลับมาครับ ตอนนี้จุดอ่อนนะครับมีเบี้ยขาวสองตัวครับเป็นจุดอ่อนนะครับ ขุนสีดำก็อยู่ที่ตำแหน่งไม่ดีนะครับก็ โคนมาได้นะครับก็ถึงกับจบชีวิตเหมือนกันนะครับตำแหน่งนี้ครับ คงต้องกินกันก่อนนะครับ เอาโคนลุกเข้าไปครับ นะครับยอมเสียสองนะครับ กินลุกโคนกินนะครับ หรือว่าเอาเรือลุกก่อนเรือลุกก่อนไม่ดีนะครับ เอาโคนแรกโคนไปนะครับ ลุกเข้าไปครับ เราจะเอาเรือมาแทรกกลางนะครับกินเข้าไปครับ แทรกกลางแล้วกินเบี้ยฟรีหนึ่งตัวนะครับ นะครับ สีขาวต้องผูกครับเจ้าขุนมาผูกเบี้ยแล้วเอาเรือผูกเบี้ยนะครับ ก็ผูกนะครับก็ ตำแหน่งนี้ก็กินก่อนนะครับ จะหมุนมาแล้วนะครับก็ เรือไปครับ นะครับ เอาเรือนะครับ มากักไว้ก่อนนะครับ เราจะไม่ให้ขุนสีขาวมุดเข้ามาได้นะครับแต้มมุดแต้มนาคมุดบาดาลนะครับ ตำแหน่งต่อไปก็หาวิธีนะครับ เข็นเบี้ยนะครับเป็นหงายนะครับ เข็นเบี้ยขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็มีเบี้ยมากกว่าสองตัวแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ดึงขุนขึ้นไปผูกเบี้ยนะครับ ก็มีเบี้ยจุดอ่อนอีกหนึ่งตัวนะครับอาจารย์สมก็ยอมแพ้ไปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ